สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับภาพจากแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้ด้วยโปรแกรม Game Filter ของชาว NVIDIA ของค่ายแดง เอ เอ็ม ดี ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำยังไง เริ่มจากการกด Alternate เอฟ สาม บนคีย์บอร์ดของเรา หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เลข หนึ่ง ตรง Style ครับ ได้แล้วเราก็ทำการกด Add Filter เลือก Brightness and Contrast หลังจากนั้นเราก็สามารถปรับตามรูปได้เลยครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แกมมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าใครอยากจะปรับสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับผม แล้วแต่ความชอบ แต่ส่วนตัวชอบที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาให้เรากดคำว่า Add Filter อีกรอบหนึ่งครับ เลือก Color เราจะปรับทุกอัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจาก Vibrance ปรับไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบ ได้แล้วเราก็ทำการ Add Filter รอบที่ สาม ครับผม รอบสุดท้าย ทำการกด Add Sharpen เข้าไปครับ Sharpen เราจะเลือกทั้งหมด สอง อันนี้ไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ครับ โอเคครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดโปรแกรมไปได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้ภาพที่สละสลวยมองเห็น killer ง่าย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ไม่ดีพอ กูเป็นคนผู้ชายที่กระจอกกูเลยทำให้มันไม่ดีหรอกกูเลยทำให้มึงนั้นวุ่นและไม่มีทางออกกูเป็นคนไม่ดี